สวัสดีครับ วันนี้ผมมีบทความเรื่องซ่อมผิวเสียจากกิจกรรมกลางแจ้ง เป็นบทความจากหนังสือพิมพ์ เอ็ม ทู เอฟ ในคอลัมน์ของสไตล์ อย่าให้ความร้อนจากแดดมาทำลายผิวพรรณสุขภาพดี หลังจากหนุ่มๆทำกิจกรรมกลางแจ้งที่ต้องออกแดดเป็นเวลานานๆ อย่างวันสงกรานต์ทริปเที่ยวทะเล ปั่นจักรยาน หรือขี่บิ๊กไบค์พาหวานใจไปเที่ยว ถึงเวลาต้องฟื้นฟูสุขภาพผิวกันแล้ว อันดับแรกเมื่อผิวต้องเผชิญแสงแดด มาจนหมองคล้ำหรือไหม้เกรียม ผิวจะบอบบางและแพ้ง่ายกว่าปกติ ให้งดการสครับผิว หลายคนเข้าใจว่าเมื่อสัมผัสผิวแล้วรู้สึกถึงความแห้ง หยาบกระด้าง ต้องขัดหรือสครับเอาความหยาบกระด้างออก เพื่อกระตุ้นให้เกิดการสร้างเซลล์ผิวใหม่ ซึ่งบอกเลยว่าผิด เพราะในระยะนี้ผิวที่ไหม้เสียจากแดดจะผลัดเซลล์ผิวด้วยตัวเอง โดยใช้เวลา สามถึงห้า วัน หรือภายในหนึ่งสัปดาห์ ดังนั้นหากอยากสครับผิวควรทำในสัปดาห์ที่สองจะดีกว่า เพราะเซลล์ผิวจะเริ่มแข็งแรงขึ้น เมื่อสครับก็ไม่ไปทำลายผิวให้ระคายเคืองหรือบอบบางมากยิ่งขึ้น ขั้นตอนต่อไปคือการมาร์คบำรุง ซึ่งหนุ่มๆมักไม่ชอบการอยู่นิ่งเพื่อประทินผิว แต่การมาร์คเป็นการฟื้นฟูผิวแห้งเสียได้ดีที่สุด นอกเหนือไปจากการทาครีมบำรุงผิว เพราะการมาร์กหน้าทำให้คุณค่าสู่ผิวมากกว่าสกินแคร์ทั่วไป และยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเยียวยาปัญหาผิว การมาร์กหน้าอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้รูขุมขนบนผิวนั้นสะอาด เล็กลง ลดปัญหาหน้ามัน แต่อย่าเพิ่งคิดว่าการมาร์กหน้าจะต้องใช้แผ่นมาร์กหรือครีมราคาแพงเท่านั้น ลองพอกผิวด้วยโยเกิร์ต เจลว่านหางจระเข้ หรือผักผลไม้ที่หาซื้อได้ง่ายๆ ก็เป็นมาร์กที่ดีได้เหมือนกัน เช่น อะโวคาโด แตงกวา น้ำผึ้งมะนาว กล้วยหรือสตรอเบอรี่ มาถึงหัวใจแห่งการฟื้นฟู คือการเติมความชุ่มชื้น คืนสู่ผิวโดยการทามอยเจอไรเซอร์ การบำรุงผิวด้วยครีมที่มีส่วนผสมของวิตามินอี ซึ่งช่วยในการฟื้นฟูผิวคล้ำเสีย และเติมความเย็นให้ผิวด้วยผลิตภัณฑ์ที่อมด้วยอุดมด้วยสารสกัดจากดอกไม้ธรรมชาติและบัวหิมะ ปิดท้ายด้วยการหลีกเลี่ยงการอยู่กลางแจ้งช่วงเวลา สิบโมงถึงบ่ายสาม และกินอาหารที่มีประโยชน์ต่อผิว เช่น ผักใบเขียวจะช่วยให้ผิวแข็งแรงขึ้น กินควบคู่กับผักสีเหลืองหรือส้ม อย่างฟักทอง เลมอน ข้าวโพด ที่มีเบต้าแคโรทีนบำรุงให้ผิวสวย ผลไม้สีแดง จำพวกแอปเปิ้ล ทับทิม มะเขือเทศ ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยฟื้นบำรุงผิว พร้อมกับดื่มน้ำสะอาดให้ได้วันละสองลิตร แค่นี้ผิวก็กลับมาสุขภาพดีอีกครั้งแล้ว ขอบคุณครับ